สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณครูท่านผู้บริหาร แล้วก็ บุคลากรทางการศึกษาที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมาพบปะพวกเราอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถือเป็นการทำงานในช่วงเปิดภาคเรียน นะครับ ในช่วง รอบสองสัปดาห์ ซึ่งถือว่า พวกเรานั้นทำงานกันมาอย่างเหน็ดเหนื่อย ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบแปด พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ซึ่งเป็นช่วงที่เราทดลองเตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะเปิดภาคเรียน พอถึงเวลาเปิดภาคเรียนจริงๆนะครับ พวกเราทุกคนก็ได้ตั้งใจที่ทำงานนะครับอย่าง ดีเยี่ยม ขอขอบคุณและขอชื่นชมทุกท่าน นะครับด้วยความ จริงใจ ก็หวังอย่างยิ่งว่าสิ่งที่เราทำกันใน สิบสี่ วันที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งเป็นการทำงานที่ถือว่าพวกเราทุกคนนั้นกาดไม่ตก มีการดูแลเด็กนักเรียน ดูแลบุคลากรของเรานะครับให้ปลอดภัยจาก เรื่องคำว่าโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี มีการประสานงานนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุข ให้ช่วยเข้ามาดูแล ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ที่ท่านเป็นประธานกสจ และเป็นประธานคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัด ท่านก็กรุณาช่วยในการดูแลพวกเรา เกิดจากพวกเรานั้นนะครับคือทางท่าน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขต ประสานงานนะครับแล้วก็เชื่อมโยง นั่นแสดงให้เห็นว่าพวกเรานั้นถึงเวลาที่เป็นวิกฤตแล้ว เป็นเวลาที่เราทำงานกันก็คงเป็นช่วงเวลาที่พวกเรา ได้มีโอกาสแสดงฝีมือ นะครับทำให้ฝีมือครั้งนี้ หลายหน่วยงานนะครับทุกภาคส่วนชื่นชมพวกเรา ว่าพวกเรานั้นสามารถที่จะดูแลเด็กนักเรียน นะครับอยู่ในสถานการณ์นี้ได้อย่างเป็นอย่างดี และก็ไม่มีสถานการณ์ที่ทำให้เห็นว่าพวกเรานั้นละเลย สิ่งสำคัญที่สุดครับในการที่เราเริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือสิ่งที่เราเริ่มต้นของการเปิดภาคเรียน เราจัดการเรียนการสอนนะครับในโรงเรียน อย่างที่พวกเราได้ทำกันนะครับอย่างเต็มที่ ช่วงเวลานี้นะครับเราก็มีกิจกรรมที่เติมเต็มเข้ามา คือช่วงที่เรารับนักเรียนชั้นม หนึ่ง และม สี่ ซึ่งเป็นเวลาที่ใกล้ๆนะครับกับการเปิดภาคเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา นะครับทั้ง สี่สิบสอง เขตนะครับรวมถึงโรงเรียนมัธยมศึกษาที่ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ม หนึ่งถึงม หกนะครับ ได้รับนักเรียนเข้าใหม่ รวมถึงมีนักเรียนป หนึ่งนะครับและอนุบาล หนึ่งหรืออนุบาลสองนะครับตามแต่ที่โรงเรียนได้เปิดทำเรียนการสอน ก็สามารถที่จะรองรับนักเรียนเข้าใหม่ได้ดีนะครับ ก็ทำให้เราเห็นภาพที่ บางโรงเรียนนั้นจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งนะครับ ต้องนั่งแบบ social distancing นักเรียนที่เป็นนักเรียนอนุบาลหนึ่งที่เข้ามาใหม่ก็ยังไม่คุ้นชินกับการเป็นนักเรียน บางโรงเรียนก็ให้ผู้ปกครองมาช่วยดูแลเป็นบางกลุ่มบางคน แล้วก็มาช่วยกันดูแลเด็กนะครับเป็นภาพที่สวยงาม จากการดำเนินการที่เราจัดเรียนการสอนที่นำเรียนไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นมานั้น ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้ทำการให้ทางโรงเรียนประเมินตนเองนะครับและก็สำรวจทดสอบแล้วนะครับโรงเรียนทั้งหมด สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด โรงเรียน ก็ถือว่าเป็น โรงเรียนที่มีจำนวนมากนะครับ แล้วก็อยู่ทุกพื้นที่นะครับทุกจังหวัดทุกตำบลทุกหมู่บ้าน นั่นคือมีจำนวนมากนะครับ เรามีโรงเรียนที่สามารถที่จัดการเรียนการสอนใน ชั้นเรียนได้ครบทุกคน คือมาโรงเรียนได้ครบทุกคน นะครับถึง สองหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบสาม โรงเรียน แล้วก็มีโรงเรียนที่มีความจำเป็น นะครับที่จัดแบบออนไลน์หรือ on air หรือผสมผสานนะครับตามที่เราได้นำเรียนไปแล้วนะครับอยู่ ห้าพันสามร้อยสิบสี่ โรงเรียน นั่นหมายความว่า มีโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ นะครับที่มีนักเรียนจำนวนมาก และโรงเรียนส่วนใหญ่นั้นที่เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ที่ ห้าพันสามร้อยสิบสี่ โรงเรียนนั้นเป็นโรงเรียนที่อยู่ตัวเมือง อยู่ในสังคมเมืองนะครับแล้วก็มีความพร้อมเป็นส่วนใหญ่ กลับกลายเป็นผลดีกับเรานะครับในการที่เรามีโรงเรียนขนาดเล็กๆนะครับแต่มีความพร้อมที่เปิดได้ โดย on-site ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับเราก็ให้ทางทีมงานนะครับทางท่าน ที่ปรึกษานะครับของสพฐ รวมถึงท่านผู้เชี่ยวชาญท่านผู้บริหารโรงเรียน ท่านผู้บริหารเขตพื้นที่การศึกษานะครับ แล้วก็เจ้าที่ศึกษานิเทศ ทุกคนนะครับในช่วงเปิดภาคเรียน ผมได้มอบหมายให้ลงไปเยี่ยมเยียนกับทุกท่านนะครับแล้วพบปะ นะครับก็ไปเยี่ยมชมดูว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นมีอะไรเป็นข้อจำกัด และเป็นข้อที่ ปัญหานะครับหรือมีสิ่งที่ทำ ไม่ได้นะครับหรือมีข้อที่จะต้องให้เราช่วยเหลือให้คำแนะนำนะครับ ก็จากการรายงานผลจากคณะกรรมการที่ออกไปตรวจเยี่ยมนะครับกำกับและควบคุมนะครับรวมถึงการประเมินผล และรายงานผลเป็นคนทราบว่า ในการดำเนินการนั้นนะครับคณะกรรมการทุกท่านนะครับก็ดำเนินการอย่างขมักเขม้นแล้วก็ตั้งใจอย่างดีเยี่ยมนะครับ สิ่งสำคัญที่ได้รับก็คือว่า ได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆได้เห็นความตั้งใจของโรงเรียน ได้เห็นความตั้งใจของคุณครู ได้เห็นความตั้งใจของชุมชนและสังคมที่มาช่วยเหลือนะครับ เราเห็นหน้ากากสีสวยๆนะครับหน้ากากอนามัยสีสวยๆจากนักเรียนนะครับที่สามารถที่จะคาดหน้ากากมาโรงเรียนนะครับ เห็นอ่างล้างมือนะครับที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่โรงเรียนคิดค้นกันรวมถึงท้องถิ่นก็มาช่วย นะครับนั่นคือสิ่งที่แสดงเห็นว่าพวกเรานั้นได้ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นและก็สามารถอยู่กับสิ่งคำว่าโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี ผมนำเรียนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับผม ได้เห็นความตั้งใจของพวกเราแล้วนะครับ สิ่งที่ได้มองเห็น จริงๆแล้วก็คือพวกเรานั้นได้ทำให้เกิดการยอมรับจากสังคมทั่วไป โดยเฉพาะความจริงจังและความตั้งใจนะครับ เรียกว่าการไม่ตกในเรื่องการดูแลเรื่องความปลอดภัยในเรื่องโควิด สิบเก้า คือมีการ คาด หน้ากากอนามัยนะครับหรือหน้ากากผ้า โดยตัวคุณครูเองบุคลากรทางการศึกษานะครับแล้วก็ดูแลนักเรียนทุกคนนะครับให้มีหน้ากากอนามัยเป็นของตัวเองเด็กนักเรียนคนไหนไม่มีนะครับมีหลายโรงเรียนนะครับเตรียมความพร้อมนะครับที่รองรับในการที่จะดูแล นักเรียนของโรงเรียนของท่านนะครับ และสิ่งต่อมาก็คือว่าการวัดอุณหภูมิมีการวัดอุณหภูมิแบบ จริงจังและตั้งใจนะครับ แล้วก็ ไม่มีข้อมูลที่แสดงเห็นว่านักเรียนมีอุณหภูมิสูงเกิน ข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุขคือ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับวันนี้คือมีนักเรียนที่ ได้รับความปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับ ทุกคน ไม่มีผู้นักเรียนคนใดที่มีสัญญาณบ่งบอกไว้ว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่อย่างใด แล้วต่อมาคือว่ามีอ่างล้างมือที่ผมนำเรียนไปแล้วว่านวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้น มีอ่างล้างมือที่สวยงามนะครับที่ดีโรงเรียนทุกโรงเรียนทำไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก็กลับมาพูดคุยกันว่า เพราะฉะนั้นในการที่ เราเห็นภาพของการที่ดำเนินการจะประสบความสำเร็จเรื่องนี้นั้น พวกเราจะกาดจะตกนะครับอย่าหลงระเริงในสิ่งที่ทำไปแล้วปรากฏว่าได้รับความชื่นชม ทำไปแล้วปรากฏว่านักเรียนของเราไม่มีผู้ใดที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำไปแล้วนะครับ บุคคุณครูบุคลากรทางการศึกษาหรือผู้บริหาร นะครับไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับเป็นเรื่องที่ดีครับเราไม่อยากให้ติดไม่อยากให้เป็น ในวันนี้นะครับคงมีอยู่ข่าวสารที่นำเรียนว่าคงเป็นเรื่องของความตกใจ นะครับ ความกังวลใจของประชาชนและสังคม ท่านทราบข่าวนะครับที่จังหวัดระยองนะครับมีการที่มีทหารต่างชาติเข้ามาพักพิงที่จังหวัดระยองนะครับ ก็ทำให้ประชาชนของจังหวัดระยองนั้นนะครับ มีความ ตกใจแล้วก็ตื่นตระหนกนะครับในการที่ อยากให้โรงเรียนปิดนะครับซึ่งขณะนี้ได้รับแจ้งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ระยองเขตหนึ่งเขตสอง และสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสิบแปดจังหวัดระยองนะครับรายงานมาณปัจจุบันนะครับณเวลาวันนี้ สิบหกนาฬิกาเนี่ยนะครับมี โรงเรียนที่ปิดนะครับอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบสามโรงเรียนนะครับ โดยการปิดนั้นนะครับผู้ปกครองมีความประสงค์ขอให้โรงเรียนปิดเพื่อจะดูแลเรื่องความปลอดภัยคือไม่มั่นใจว่าจะมีความ ปลอดภัยหรือไม่ นั่นคือสิ่งที่แสดงเห็นว่าประชาชนนั้นให้ความสนใจ และมีความ กังวลใจเรื่องนี้อยู่นะครับเหมือนเราต้องใส่ใจในสถานการณ์นี้นะครับก็ได้นำเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งสามเขตแล้วว่าก็ เมื่อปิดโรงเรียนแล้วนะครับตามอำนาจของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคือมีอำนาจปิดในเหตุพิเศษนั้นเจ็ดวัน ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอยู่สิบห้าวัน นะครับแล้วก็ ต้องรายงานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเพื่อทราบและขอความเห็นชอบท่านด้วยนะครับ สิ่งที่เราต้องดำเนินการกันต่อไปก็คือว่าเมื่อนักเรียนที่ปิดแล้วเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง เห็นไหมครับความโชคดีของเราที่เรามีโอกาสได้เตรียมความพร้อม นะครับแต่สิ่งที่ผ่านมาก็คือเราเตรียมจัดการเรียนการสอนในแบบออนไลน์ นะครับและ on air ทำให้การปิดเรียนครั้งนี้ทุกคนนะครับทุกโรงเรียนนั้น มีความพร้อมนะครับในเรื่องเครื่องมือในการที่จะดูแลเด็ก ผมเติมเต็มให้นิดหนึ่งว่า ในการที่ให้เด็กอยู่บ้าน ในการให้เด็กเรียนออนไลน์หรือ on air นะครับขอให้คุณครูเพิ่มเติมหนังสืออ่านเพิ่มเติม นะครับ ให้เด็กได้มี การรับการส่งเสริมการอ่านนะครับมีเอกสารนะครับมีใบงานนะครับให้เด็กได้ทำ นะครับแล้วก็มีการสื่อสารกับผู้ปกครองและคุณครูเชื่อมโยงกันนะครับเพื่อให้เรา สิ่งที่เราทดลองมานั้นเกิดประโยชน์จะแท้จริง เพราะว่าเด็กที่จะดูเรื่อง on air และออนไลน์อย่างเดียวนั้นนะครับสิ่งที่เรามองเห็นก็คือว่าเด็กไม่มีโอกาสได้อ่านหนังสือดูที่จอทีวี หรือดูจากเครื่องมือจากคอมพิวเตอร์หรือจากโทรศัพท์มือถือ จะทำให้เด็กกระบวนการพัฒนาการเรียนรู้นั้นอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร เพราะฉะนั้นก็อยากให้ส่งเสริมเรื่องการอ่านด้วยนะครับหาเรื่องหาหนังสืออ่านเพิ่มเติมให้เด็กได้อ่านเพิ่มเติมต่อไปนะครับ ก็หวังอย่างยิ่งว่าในการที่เราดำเนินการมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับสองสัปดาห์นี้นะครับคงเป็นบทเรียนที่พวกเราจะเดินต่อไป ผมมั่นใจว่าคุณครูท่านผู้บริหารนะครับรวมถึงผู้ปกครองและชุมชนสังคม จะช่วยกัน นะครับทำให้การขับเคลื่อนนั้นเป็นการขับเคลื่อนที่ทำให้พวกเรานั้นมีกำลังใจทำงานนะครับเพื่อดูแล เด็กนักเรียนของเราของเรานั้นให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านนะครับจงประสบแต่ความ ปลอดภัยเช่นกันนะครับ และขอให้ทุกท่านนั้นได้ตั้งใจการจะตกนะครับการจะตกแล้วก็ดูแลเด็กของเราให้ปลอดภัย วันนี้ก็ขอให้พวกเรานั้นได้มีความสุขในการทำงานนะครับ แล้วก็มี วิธีการที่นวัตกรรมใหม่ๆให้พวกเราได้เห็นต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ